หนึ่งในภารกิจหลักของกองทัพบกที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกสถานการณ์ ล่าสุด ช่วงเดือนตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จากอิทธิพลของพายุบัวลอย ส่งผลให้หลายภูมิภาคของประเทศมีฝนตกหนัก น้ำท่วมบ้านเรือน ชุมชน และสถานที่ราชการ ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก จากสถานการณ์ดังกล่าว กองทัพบกเร่งส่งหน่วยทหารในทุกภูมิภาค เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยด่วน ขณะเดียวกัน ได้ติดตามรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หลังออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนกำลังแรง แมตโม ซึ่งมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น อาจทำให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตกหนักมากขึ้นในช่วงตุลาคมนี้อีกด้วย ในการนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ทุกหน่วยเข้าช่วยเหลือประชาชนทันทีเมื่อเกิดภัยพิบัติ โดยเน้นการบูรณาการ การปฏิบัติกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึง สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้เริ่มคลี่คลายตามลำดับ ซึ่งกองทัพบกยังคงกำลังพร้อมช่วยเหลือประชาชนในหลายพื้นที่ อาทิ ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ จัดทำสะพานชั่วคราว ร่วมกับกำนันตำบลบ้านคร่อ เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรชั่วคราว กองพันทหารม้าที่ 24 กรมทหารม้าที่ 5 รักษาพระองค์ ร่วมกับพระสงฆ์และประชาชน ทำการบรรจุทรายใส่กระสอบ เพื่อเสริมแนวคันกั้นน้ำ 1,000 กระสอบ ขณะที่มณฑลทหารบกที่ 18 วางกระสอบทราย ทำพนังกั้นน้ำ บริเวณพระตำหนักสิริยาลัย และวัดชัยวัฒนาราม เพื่อเตรียมพร้อมพื้นที่รองรับสถานการณ์น้ำที่เพิ่มระดับสูงขึ้น จังหวัดอ่างทอง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 11 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ จัดกำลังพลจิตอาสาจำนวน 70 นาย เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอป่าโมก โดยร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้าน กรอกกระสอบทราย เสริมแนวคันดิน และตอกไม้ยูคาเป็นเสาเข็ม เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้น เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ภาคเหนือ จังหวัดอุตรดิตถ์ มณฑลทหารบกที่ 35 โดยชุดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน กองพันทหารม้าที่ 7 กรมทหารราบที่ 2 นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ลงพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในบ้านนากล่ำ ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด ซึ่งในวันนี้ระดับน้ำเข้าสู่สภาวะปกติ หน่วยได้ลงพื้นที่ช่วยฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่ถูกโคลนถล่ม รวมถึงสถานที่ราชการและตลาด ร่วมกับอบต.น้ำไคร้ ตำรวจ ป่าไม้ กู้ภัยในพื้นที่ และหน่วยงานอื่นๆ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น มณฑลทหารบกที่ 23 โดยกองพันทหารม้าที่ 14 กรมทหารราบที่ 7 เข้าบรรจุกระสอบทราย ทำพนังกั้นน้ำ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดอุดรธานี มณฑลทหารบกที่ 24 ช่วยขนย้ายสิ่งของ และบรรจุกระสอบทราย ทำพนังกั้นน้ำ เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงเอ่อล้นตลิ่ง ณ วัดท่าสว่างศรีไพฑูรย์ ตำบลหมูม่อน อำเภอเมืองอุดรธานี ทั้งนี้ กองทัพบก และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ยืนยันความพร้อมของหน่วยทหารในทุกภูมิภาค เร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุอย่างรอบด้าน โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้การฟื้นฟูและการกลับคืนสู่ชีวิตปกติของประชาชนเป็นไปโดยเร็วและยั่งยืน